ทำอนาจาร
ตากเสื้อ
โดยไม่รู้ตัว หรือบางคนรู้ตัว
ซักไว้อืมฝนก็จะตกแล้วเนี่ย
แต่ว่าจงใจมีโทษตามกฎหมายนะครับ ซึ่งการกระทำอนาจารคือการกระทำที่
เอาไปบริจาคตั่ว
ครูทำต่อบุคคลเช่น กอดเอว คุกเข่ามือ ดึงแขน แตะตัวผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต แม้ไม่ได้ทำเพื่อความใคร่แต่อาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกอับอายหรือทำรอย โอ้ย สิ่งที่มีไว้
ทรายสกอตหรือคุณทราย อดีตเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีความรักทะเลล้นเต็มหัวใจ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังเป็นถึงทายาทสิงห์คอร์ปอเรชั่นรุ่นที่ สี่ อีกด้วย เขาก่อตั้งโครงการ Sea You Strong ด้วยทุนส่วนตัว เพื่อเก็บขยะจากชายหาดต่างๆทั่วภาคใต้ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขากลายเป็นอควาแมนเมืองไทย หลังว่ายน้ำข้ามทะเลสามสิบกิโลเมตร
เสื้อมีแต่ตัวงามงาม
จากหาดอ่าวนางไปเกาะประดับเพื่อรณรงค์ปกป้องทะเลไทย ที่ผ่านมาทรายสกอตเป็นกระบอกเสียงคอยสะท้อนปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอด
ซักให้มันแห้ง
ทั้งในโซเชียลและลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยาน คอยสื่อสารตักเตือนนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎเพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย
คนก็ว่าอยู่ว่าไปหาเฮ็ดให้มันลำบาก มันก็
ไม่เพียงแค่ทำงานอนุรักษ์ทรายยังคอยตักเตือนนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ
บ่ได้ลำบากหลายพอพอเฮ็ดได้อยู่ เราก็เฮ็ดไป
พร้อมยืนยันว่าการเหยียดคนไทยหรือชาวเอเชียไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้
มันเป็นความสุข มื้อใดบ่ได้เฮ็ด มันเหงาอะ
ถึงแม้จะยุติบทบาทในอุทยานแต่ทรายยังไม่หยุดเป็นกระบอกเสียงใหญ่ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและทะเลไทย
เป็นจั่งใด นี่ก็ซักแล้วสี่ห้าเจ้า
และเขาบอกไว้ชัดเจนว่า
สี่ห้าถุง
จะไม่หยุดทำงานเพื่อสิ่งที่รัก
หม้องทำงานก็อยู่จั่งซี้
ทรายสกอตหรือคุณทราย
เฮ็ดไปซุแนว
อดีตเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีความรักทะเลล้นเต็มหัวใจ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังเป็นถึงทายาทสิงห์คอร์ปอเรชั่น
เสื้อมีแต่ตัวใหม่ใหม่
รุ่นที่สี่อีกด้วย เขาก่อตั้งโครงการ Sea You Strong ด้วยทุนส่วนตัว
ต้องขอบคุณ
เพื่อเก็บขยะจากชายหาดต่างๆทั่วภาคใต้
ยายหน่อย
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผู้ที่เขาเขาเห็นความ
เขากลายเป็นอควาแมนเมืองไทย
มุ่งมั่นของเราว่า
หลังว่ายน้ำข้ามทะเลสามสิบกิโลเมตร
เราสิเฮ็ด
จากหาดอ่าวนางไปเกาะประดับเพื่อรณรงค์ปกป้องทะเลไทย
จั่งซี้ก็เฮ็ดมา
ที่ผ่านมาทรายสกอตเป็นกระบอกเสียง
ผมก็เริ่มเฮ็ดมา ปีสองปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดเสื้อไปแจก
คอยสะท้อนปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอด ทั้งในโซเชียลและลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยาน
ต่างต่าง
คอยสื่อสารตักเตือนนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎ เพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย ไม่เพียงแค่ทำงานอนุรักษ์ทรายยังคอยตักเตือนนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ พร้อมยืนยันว่าการเหยียดคนไทยหรือชาวเอเชียไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้
ส่วนมากก็สิเป็นเสื้อผู้หญิงหลายกว่า
ถึงแม้จะยุติบทบาทในอุทยานแต่ทรายยังไม่หยุดเป็นกระบอกเสียงใหญ่ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและทะเลไทย และเขาบอกไว้ชัดเจนว่าจะไม่หยุดทำงานเพื่อสิ่งที่รัก
ได้มา พอได้ มีคนเอาเสื้อมาให้
ทรายสกอตหรือคุณทราย
เราก็ มาคัดก่อนว่าตัวใดมันใช้ได้ใช้บ่ได้
อดีตเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีความรักทะเลล้นเต็มหัวใจ ไม่ใช่แค่นั้น
งามบ่งาม ดีบ่ดี
เขายังเป็นถึงทายาทสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ซักแล้วเราก็เอาไปซักใส่น้ำยาแล้วก็มาตากตากแล้วเราก็มาพับใส่ถุงรวบรวมไว้
รุ่นที่สี่อีกด้วย เขาก่อตั้งโครงการ Sea You Strong ด้วยทุนส่วนตัว เพื่อเก็บขยะจากชายหาดต่างๆทั่วภาคใต้
ก็ได้หลาย
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้หลายคือว่า
เขากลายเป็นอควาแมนเมืองไทย
ได้เต็มรถ เราก็จั่งสิเอาไป
หลังว่ายน้ำข้ามทะเล สามสิบ กิโลเมตร จากหาดอ่าวนางไปเกาะประดับเพื่อรณรงค์ปกป้องทะเลไทย
เต็มรถ
ที่ผ่านมาทรายสกอตเป็นกระบอกเสียง
รถกระบะที่ใส่โซงเลงขึ้นสูงสูงจั่งซี้เราก็ยังเอาไป
คอยสะท้อนปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอดลอด
มันจั่งเป็นค่าน้ำมัน
ทั้งในโซเชียลและลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยาน
ก็สิสอบถามไปก่อนว่าหมู่บ้านใด
คอยสื่อสารตักเตือนนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎ
ที่เขาเจ้ายังมีความต้องการว่า
เพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย
อ่า อยากได้เสื้อผ้าเก่า
ไม่เพียงแค่ทำงานอนุรักษ์
เสื้อผ้ามือสอง
ทรายยังคอยตักเตือนนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ
เราต้องถามก่อน บางหมู่บ้านเขาเจ้าก็บ่เอา
พร้อมยืนยันว่าการเหยียดคนไทยหรือชาวเอเชียไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้ ถึงแม้จะยุติบทบาทในอุทยานแต่ทรายยังไม่หยุดเป็นกระบอกเสียงใหญ่ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและทะเลไทย
บางหมู่บ้านเขาเจ้าก็บ่เอาเราก็บ่เอาไป หมู่บ้านใดที่มีความต้องการเราก็เอาไป
และเขาบอกไว้ชัดเจนว่าจะไม่หยุดทำงานเพื่อสิ่งที่รัก ทรายสกอตหรือคุณทราย อดีตเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีความรักทะเลล้นเต็มหัวใจ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังเป็นถึงทายาทสิงห์คอร์ปอเรชั่นรุ่นที่ สี่ อีกด้วย เขาก่อตั้งโครงการ Sea You Strong ด้วยทุนส่วนตัว เพื่อเก็บขยะจากชายหาดต่างๆทั่วภาคใต้ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขากลายเป็นอควาแมนเมืองไทย หลังว่ายน้ำข้ามทะเล สามสิบ กิโลเมตร จากหาดอ่าวนางไปเกาะประดับเพื่อรณรงค์ปกป้องทะเลไทย ที่ผ่านมาทรายสกอตเป็นกระบอกเสียง คอยสะท้อนปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอด ทั้งในโซเชียลและลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยาน
เบิ่งข่าวที่ว่า
คอยสื่อสารตักเตือนนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎ
ทายาทของ บุญรอดบริวเวอรี่ที่ว่า
เพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย ไม่เพียงแค่ทำงานอนุรักษ์ทรายยังคอยตักเตือนนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ
พิทักษ์รักษา ทรัพยากรทางทะเลเนาะ
พร้อมยืนยันว่าการเหยียดคนไทยหรือชาวเอเชียไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้
นี่ล่ะ ถ้าคนในชาติเรา
ถึงแม้จะยุติบทบาทในอุทยานแต่ทรายยังไม่หยุด
ในประเทศเรานี่ที่มีกำลัง มากกว่าคนจนจน
เป็นกระบอกเสียงใหญ่ ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและทะเลไทย
ออกมาช่วยช่วยกันเนาะผู้นั้นเฮ็ดเรื่องนั้นผู้นั้นเฮ็ดเรื่องนี้
และเขาบอกไว้ชัดเจนว่า จะไม่หยุดทำงานเพื่อสิ่งที่รัก
รับรองว่านั่น
ทรายสกอตหรือคุณทราย
จั่งตัว
อดีตเจ้าหน้าที่อุทยานที่มีความรักทะเลล้นเต็ม
ตัว ที่